สวัสดีครับ Mefong Channel ครับผมวันนี้มาพร้อมกับการอัปเดตรหัสเน็ตฟรีของ True Move นะครับน้องๆอย่าเพิ่งเข้าไปกดนะครับพี่อยากให้ฟังรายละเอียดก่อนเนื่องจากว่าพี่อยากจะอธิบายการทำคลิปนี้ก่อนเพราะไม่งั้นเดี๋ยวถ้าเกิดน้องๆเข้าไปแล้วมันไม่ได้ขึ้นมาเนี่ยน้องๆจะด่าพี่เอานะฮะก็เอาเป็นว่าวันนี้รหัสเน็ตฟรีที่พี่จะพูดถึงนะครับผมมันก็ไม่ได้มีความใหม่อะไรหรอกนะแต่ว่าเป็นรหัสเน็ตฟรีที่พี่เนี่ยเอาไปทดสอบมาแล้วว่าช่วงนี้มันยังคงใช้งานได้อยู่นะฮะคราวก่อนนู้นที่พี่ทำคลิปวิดีโอไปเกี่ยวกับเรื่องของรหัสเน็ตฟรี True Move นะครับผมก็ตรงนั้นแหละพี่ไปกลั่นกรองตัวที่ชัวร์ที่สุดแล้วก็ตัวที่ปลอดภัยที่สุดนะครับผมก็สรุปได้ว่าสามารถใช้งานได้ถึงหกรหัสกันเลยทีเดียวนะครับผมมันสามารถใช้งานได้ในแต่ละวันเนี่ยนะก็รหัสหนึ่งก็หนึ่งกิกะไบต์แหละนะครับแต่ที่มันเป็นปัญหานะตอนนี้ก็คือข้อความที่มันเข้าช้านะครับเมื่อก่อนพี่ทดสอบก็คือข้อความผ่านไปประมาณสัก สามสี่ วันนะข้อความถึงจะเข้าใช่ไหมแต่ตอนเนี้ย พี่ทดสอบแล้วนะครับผมก็คือสมัครวันนี้นะฮะข้อความมันจะเข้าอีกทีคือวันถัดไปเลยนะครับผมก็คือเป็นหนึ่งวันนะเออเพราะฉะนั้นใครจะใช้เน็ตยังไงเนี่ยมันต้องมีการวางแผนนะครับเทคนิคของพี่ก็คือถ้าพี่จะใช้เน็ตพรุ่งนี้พี่ก็กดสมัครเองนะครับผมสมัครในในเครื่องเนี่ยนะวันนี้เลยนะพอถึงวันพรุ่งนี้ข้อความเข้ามันก็ใช้งานได้พอดีนะครับผมก็สะสมไว้ประมาณห้ากิกะไบต์นะฮะก็ใช้งานได้ค่อนข้างเยอะอยู่นะก็ค่อนข้างสะดวกนิดนึงนะครับผมแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้มาเชิญชวนน้องๆนะครับผมใครที่อยากจะสมัครหรือว่าใครที่อยากจะเล่นเนี่ยคิดแล้วก็พิจารณาเอาเองนะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วเนี่ยเดี๋ยวพี่ขึ้นรหัสให้ทีเดียวเลยพลืดเดียวเลยนะครับผมทั้งหมดหกตัวนะห้าตัวแรกเนี่ยจะเป็นหนึ่งกิกะไบต์นะครับเหมือนกันสามารถใช้งานได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงส่วนตัวที่หกเนี่ยเป็นรหัสในตำนานนะ <laughs> สามารถใช้งานได้ห้ากิกะไบต์เหมือนกันนะครับผมรวมในคลิปนี้ก็ประมาณสักสิบกิกะไบต์นะครับผมที่สามารถใช้งานได้นะฮะแล้วก็ใครที่เคยใช้รหัสตรงนี้ไปแล้วอาจจะไม่ได้นะครับผมก็ต้องรอดูรอติดตามกันต่อไปเดี๋ยวจะคัดสรรสิ่งดีๆมาให้นะครับผมโอเคถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย เป็นยังไงกันบ้างครับน้องๆสำหรับรหัสเน็ตฟรีเนี่ยนะฮะสามารถใช้งานได้หรือเปล่าได้ไม่ได้ยังไงฝากน้องๆคอมเมนต์ไว้ที่ด้านล่างทีนะครับส่วนใครที่อยากจะให้พี่ทำคลิปแนวไหนเกี่ยวกับเรื่องไหนน้องๆสามารถคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับถ้าพี่อ่านเจอจะมาทำให้นะฮะหรือว่าใครที่ต้องการจะเป็นสปอนเซอร์ให้กับช่อง Mefong Channel นะครับผมสามารถทักแชทคุยกันได้นะครับผมราคากันเองแล้วแต่หน้างานนะแล้วแต่งานแล้วแต่แบบที่เลือกนะครับผมราคาจะมีตั้งแต่ห้าร้อยบาทไปจนถึง หนึ่งพันห้าร้อย ก็แล้วแต่ว่าอยากจะได้แบบไหนนะครับผม โอเคครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mefong Channel นะครับผมอย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดติดตามให้กับช่อง Mefong Channel นะครับผมเป็นกำลังใจให้พี่มากเลยแบบนั้นนะครับหรือว่าถ้าเกิดอยากจะให้เพื่อนๆของน้องเนี่ยได้รับข้อมูลดีๆได้มีอินเทอร์เน็ตใช้กันแบบราคาถูกๆนะครับผมหรือว่าเป็นโปรโมชั่นเน็ตฟรีเนี่ยก็อย่าลืมกดแชร์ไปที่หน้า Facebook ของน้องๆหรือว่า Instagram แล้วแชร์ไปแชร์เลยแชร์ได้อนุญาตนะฮะก็อย่าลืมกดแชร์ให้หน่อยนะครับไปละบ๊ายบายแล้วพบกันใหม่จ้าสวัสดีครับ